จูนครั้งแรกในชีวิตอะค่ะ ของน้องเอนะคะ ก็รู้สึกแบบเข้าไม่ถึง รู้สึก อึดอัด น้องเออะเป็นคนจังหวัดขอนแก่นเลยค่ะ แต่งงานมาได้แปดปีแล้วค่ะ บ้านสามีก็จะมีคนไทยเชื้อสายจีนเนาะ อยู่ในธุรกิจกงสี เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งที่เราอยากทำเราไม่ได้ทำ ทุกสิ่งที่เราไม่ชอบทำแต่เราต้องทำ เริ่มต้นจากการที่เข้ามาอยู่ในเรื่องกฎแรงดึงดูดเริ่มเรียนแต่สี่ปีที่แล้ว ซึ่งตอนนั้นน่ะเราก็ยังแบบว่ายังค้นหาตัวเองไม่เจอ ยังไม่มีเป้าหมายในชีวิต เป็นจุดเริ่มต้นนะคะของการที่น้องเอได้มาเจอโค้ชตุ๊กตา มาเจอโค้ชโจ้นะคะ เริ่มรู้จักโค้ชตุ๊กตา ใน YouTube ช่องทาง YouTube ก่อน แล้วก็ตามมาที่หน้าหน้าเพจหน้า Facebook อะค่ะ หลังจากนั้นพอทราบว่าโค้ชตุ๊กตาเปิดคอร์สแรกก็คือคอร์สระเบิดตัวตน น้องเอก็ลงเรียนเป็นนักเรียนรุ่นแรกเลยค่ะ จูนครั้งแรกในชีวิตอะค่ะ ของน้องเอนะคะ ก็รู้สึกแบบเข้าไม่ถึง รู้สึก อึดอัด ไม่เข้าใจ ไม่อะไรอะไรคือพระเจ้าอะไรคือความรักโค้ชตุ๊กตาบอกว่าจะมีคอร์สสามสิบวันอีกเรารักโค้ชตุ๊กตาอยู่แล้ว แล้วก็เชื่อในกฎแรงดึงดูดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยลงต่อ เป็นช่วงที่เกิดความท้าทายที่สุดในชีวิตค่ะ พอหลังจบคอร์สสามสิบวันก็ยังไม่รู้สึกอะไร แล้วช่วงวันวันที่โค้ชพาจูน ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็รู้สึกแค่นิ่งสงบ สะอาดสว่างอะไรอย่างนี้นิดหน่อย แต่ว่าก็ยังไม่เข้าถึงความรัก หลังจากจบคอร์สตั้งใจเรียนมาเรื่อยๆก็คือต่อได้แค่วันที่สามสิบกว่าสี่สิบกว่า แล้วก็หลุดคอร์สแล้วก็แบบไม่ได้เขียนขอบคุณต่อ จนเมื่อช่วงเดือนพฤษภามิถุนาที่ ตัดสินใจเออทำให้สำเร็จ จะต้องแบบว่า จบคอร์สอีกรอบหนึ่งให้ได้ หลังจากนั้นนะคะ เอาจริงปฏิบัติจริง เล่นจริง ทำจริง ก็คือเข้าเงียบทุกวันนะคะ ฝึกจิตไม่ตัดสินคนอื่น ฝึกได้บ้าง ไม่ได้บ้าง แต่แปลกนะคะ ครั้งนี้รอบนี้ จากการที่เราเข้าเงียบ ช่วงที่อยู่บอสตันนี่คือน้องเอเข้าวัดปฏิบัติธรรมตลอด คือนั่งสมาธิวันละสองชั่วโมง แต่พอเมื่อเราออกจากปฏิบัติสมาธิอะค่ะ ในการใช้ชีวิตประจำวัน เราก็ยังควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ควบคุมสติไม่ได้ คือเวลาโกรธก็โกรธแสดงสีหน้าชักสีหน้าเลย ก็คือเก็บอารมณ์ไม่อยู่ คือไม่พอใจก็คือจะพูดไปเลย แล้วพอมาเจอคอร์สสามสิบวันแล้วเข้าเงียบ โดยที่ลืมตาช่วงแรกๆนะคะ มีแต่อยากหลับตา เพราะว่าเราเคยชินกับการนั่งสมาธิหลับตา แต่พอฝึกไปฝึกมา เวลาที่เราเจอบททดสอบ เจอเรื่องท้าทายในชีวิตประจำวัน มีตัวรู้ขึ้นมา ว่าเฮ้ย นี่เรากำลังโกรธอยู่นะเนี่ย คือก่อนหน้านั้นเราก็จะแบบมีปัญหากับสามีตลอด ช่วงที่เรียนโรงเรียนคอร์สกับโค้ชตุ๊กตาใหม่ๆอะค่ะ พอเราเปิดไลฟ์ฟัง เปิดคอร์สฟัง เปิดไลฟ์ฟังอย่างเงี้ย เขาเดินผ่านมาเขาได้ยิน เขาก็จะหัวเราะเย้ยหยันเราว่าแบบคุณไม่ต้องฟังหรอกของแบบเนี้ย เพราะว่า ฟังไปก็เท่านั้นแหละ คุณไม่เคยทำได้เลย คุณไม่เคยควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เลย ตอนนั้นน่ะ ฟังทีไรก็คือร้องไห้ทุกที ได้ยินทีไรสามีพูดแบบนี้คือเจ็บ เจ็บจี๊ดมาก เจ็บปวดมาก แต่มาพอช่วงที่แบบเอาจริงอะค่ะ ฝึกปฏิบัติจริงๆจังๆอะเห็นผลนะคะ ก็คือมีสติรู้เท่าทันตัวเอง เวลาที่เจอบททดสอบเจอเรื่องท้าทายอะค่ะ ตัวอย่างเช่นแบบจะทะเลาะกับสามีอย่างเงี้ย เวลาเขาบ่นๆว่าว่าเรามาปุ๊บ เรากำลังจะอ้าปากเถียงไปละ มันก็จะมีสติรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองเลยค่ะว่าเฮ้ยหยุดไม่ต้องเถียงเขา ทำให้เรามีสติทุกครั้งในการที่ เราจะ คิดพูดทำ เออแปลกมากๆเลยค่ะ กับการที่เราได้ฝึกเข้าเงียบเนี่ยค่ะ มันมันช่วยได้เยอะจริงๆ ช่วงกลางปี ช่วงพฤษภามิถุนายนนะคะ โค้ชบอกให้เขียน เขียนเป้าหมายความฝัน น้องเอก็เขียน เขียนขอบคุณทุกวัน น้องเอก็เขียน แต่ไอ้เป้าหมายความฝันช่วงแรกๆอะค่ะ จะเป็นไปได้ไง แต่ ก็เชื่อ เขียนค่ะ เขียนไปเลย เป้าหมายความฝันก็คือ ฉันเป็นเชฟเบเกอรี่ที่ทำขนมปังที่อร่อยที่สุดในประเทศ ฉันเป็นเชฟเบเกอรี่ที่มีลูกค้าติดอกติดใจ ใครได้กินก็ติดใจ ซื้อซ้ำซื้อฝากตลอดไปและตลอดเวลา แล้วก็เป้าหมายความฝันอีกเรื่องก็คือ อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง นั่นแหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้น พอเขียนเขียนเป้าหมายความฝัน เขียนขอบคุณ ขอบคุณก็คือที่โค้ชบอกว่าให้ขอบคุณล่วงหน้า ขอบคุณเปรียบเสมือนว่าเราได้รับแล้ว น้องเอก็เขียนขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกสิ่ง ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณลูกค้าน่ารักที่อุดหนุนสนับสนุน เกื้อกูล ซื้อซ้ำซื้อฝาก แล้วสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นกับชีวิตน้องเอจริงๆค่ะ พอช่วงที่เราอยู่ในโฟร์ค่ะ ที่เราแบบเขียนขอบคุณทุกวัน เข้าเงียบทุกวัน ไม่ตัดสินผู้ใดเลย มันก็เกิดเรื่องมหัศจรรย์ วันดีคืนดีสามีก็บอกว่า เขาว่าคุณน่ะไปทำในสิ่งที่รักเถอะ คุณไปทำเบเกอรี่ในสิ่งที่คุณชอบเถอะ กรี๊ดกรี๊ดมากเลยแบบดีใจมาก มันเป็นความรู้สึกที่แบบเบาโล่งสบายมีความสุข คือแบบเย้ แบบเราได้ ได้ทำในสิ่งที่เราต้องการแล้ว หลังจากนั้นนะคะช่วงมิถุนาค่ะก็เริ่มเลยเริ่มทำเลยลงมือทำขนมถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอถ่ายวิธีการทำสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างจนแบบว่ามีลูกค้าที่แบบว่าเขาเห็นเออหน้าตาขนมน่าทานจังเลยลองสั่งมาชิมพอลูกค้าสั่งมาชิมปุ๊บ ติดอกติดใจกันทุกคนทุกคนก็จะแบบสั่งซ้ำมาเรื่อยๆทุกวันนี้ที่น้องเอแบบเออขายได้มียอดขายตลอดก็คือลูกค้าสั่งซ้ำตลอดเลยค่ะแล้วเขาก็ซื้อฝากตลอดเลยจากการที่เขาซื้อไปฝากคนอื่นพอเขาซื้อไปฝากคนอื่นคนอื่นที่เขาไม่รู้จักเราอะค่ะ เขาก็ทักมาหาเราว่าเออขนมคุณอร่อยเอออยากสั่งบ้างเขาจะสั่งมาทานเองอีกแล้วเขาก็จะสั่งฝากคนอื่นอีกเงี้ยค่ะมันเป็นพลังทวีคูณอะโหแบบ มหัศจรรย์มากๆค่ะ แล้วสิ่งที่แบบว่ามันดึงดูดได้จริงๆก็คืออันนี้คือความมหัศจรรย์จริงๆนะคะคือทุกวันนะคะจะมีแชทเด้งเข้ามาตลอดจะมี inbox เข้ามาตลอดว่าเออสั่งขนมหน่อยสั่งขนมหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอ่าอย่างวันที่บางทีเนี่ยค่ะตอน เราว่างๆเราอะไรเงี้ยเราก็คิดถึงนั่งนึกถึงว่าเอ๊ะคิดถึงลูกค้าคนนั้นจังเลย คิดถึงลูกค้าคนนี้จังเลยเอ๊ะไม่ได้สั่งขนมเรานานแล้วนะ แค่เรานึกถึงใครว่าแบบเอออยากให้เขาแบบอุดหนุนเราเท่านี้ค่ะ เขาก็โทรหาเราเลยเขาก็ทักแชทหาเราเลยว่าแบบเออพี่เอาขนมหน่อยเอาทีไม่ได้เอาน้อยๆนะคะ เอาทีแบบหลายพันนะคะ ทีละแบบยี่สิบกล่องสามสิบกล่องทีละสามร้อยชิ้นสี่ร้อยชิ้นอย่างเงี้ย เออมันเป็นไปได้ไงคะเป็นเพราะอะไรก็เป็นเพราะเป็นเพราะความรักที่พระเจ้ามีให้เรานะคะ มันเป็นพลังงานความรักจริงๆค่ะที่น้องเอออกมาอัดคลิปอะค่ะน้องเออยากจะมาแชร์อยากมาแบ่งปัน ให้ทุกคนในคอร์สนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาหรือไม่ก็คนที่กำลังตัดสินใจ อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนหรือว่าคนที่แบบเข้ามาเรียนแล้วรู้สึกว่า ยังไม่ไปถึงไหน คือดูน้องเอเป็นตัวอย่างได้เลยค่ะน้องเอก็เป็นนักเรียนหลังห้อง ช่วงแบบว่าสามสิบวันแรกนี้คือไม่ได้อะไรเลยตั้งแต่เข้าถึงอะเข้าถึงพลังงานความรักอะ มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ทุกเรื่อง ชีวิตดีขึ้นทุกด้านจริงๆค่ะน้องเอ confirm แล้วก็ทุกเช้าอะค่ะตอนที่เรากำลังจะลืมตาตื่นพอเรารู้สึกตัวปุ๊บสิ่งแรกที่น้องเอจะนึกถึงแล้วก็พูดถึงกล่าวในใจก็คือขอบคุณพระเจ้าที่นำทางชีวิตลูกที่เป็นแสงสว่างให้กับชีวิตลูก ขอบคุณพ่อแม่สามีที่รักและเมตตาเหมือนเราเป็นลูกสาวท่านอีกคนหนึ่ง ขอบคุณสามี ที่รัก เข้าใจความเป็นตัวตนเราเห็นอกเห็นใจขอบคุณโค้ชโค้ชพี่ตุ๊กตาโค้ชพี่โจ้ โค้ชพราวด้วยค่ะ เพื่อนพี่ๆที่อยู่ในคอร์สที่เพิ่งเข้ามาหรือไม่เข้ามาในคอร์สนานแล้ว แล้วยังไม่แบบว่าเจอประสบการณ์ภายใน หรือยังเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ น้องเอก็เป็นอีกคนนึงที่เป็นนักเรียนหลังห้อง ที่แบบเรียนไป นานแล้ว แต่ก็ ทำไมเพื่อนคนอื่นเขาได้ผลลัพธ์กันหมดแล้ว ก็คือเมื่อเมื่อเราตัดสินใจ เมื่อเราเอาจริง เมื่อเรามีวินัยกับตัวเอง เมื่อเรารักตัวเองมากพอ เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ น้องเอขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ น้องเอทำได้ทุกคนก็ทำได้ น้องเอ confirm จริงๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนพี่ๆใน คอร์ส สามสิบ วันนะคะ ที่อุดหนุนสนับสนุนเกื้อกูล ขนมปังฮีโร่ปังๆของน้องเอนะคะ